สวัสดีค่ะ มาพบกับครูฟ้ากับวิชาภาษาไทยอีกแล้ว เอ้า วันนี้ครูฟ้าไม่เป็นตัวอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนเรื่องใหม่นะคะ เรามาทบทวนเรื่องที่เราเรียนไปแล้วกันก่อนค่ะ ที่เราเรียนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วสระอะไรคะ แทนสระอะไรเอ่ย สระไอไม้ม้วนใช่ไหมคะ วางอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้น วิธีการเขียน ม้วนหัวกลมแล้วลากขึ้นไปข้างบน จากนั้นม้วนกลมๆเป็นหอยทาก เรียกว่าสระไอไม้ม้วน อีกสระหนึ่งสระไอเหมือนกันชึบ สระไอไม้มาลายวิธีการเขียนก็คือม้วนหัวกลมลากขึ้นไป แล้วก็ยักชึบ เรียกว่าสระไอไม้มาลาย สระไอสองตัว ออกเสียงเหมือนกันแต่เวลาใช้ต่างกันนะคะเด็กๆค่อยๆรู้จักวิธีการใช้ไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฟ้า จะแปลงร่างแล้วปิ้ง มาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูฟ้าเป็นผู้หญิงขอเป็นสีชมพู เป็นดอกไม้เอาใจสาวๆหน่อยเดี๋ยวเราค่อยเอาใจหนุ่มๆในคลิปอื่น สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้สระใหม่นั่นก็คือ เอาตุ้มหัว สระ เด็กๆรู้จักไหมคะสระโอ ใช่แล้วค่ะสระโอใช่แล้วค่ะสระโอ เขียนคล้ายๆกับสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มาลายเลยค่ะก็คือต้องม้วนหัวแล้วก็ลากขึ้นไปให้เลยเส้นบรรทัดไปนะคะ ลากกลับไปข้างหลังแล้วไปข้างหน้าเหมือนตัวรอเรือม้วนหัวแล้วก็ลากขึ้นไปให้เลยเส้นบรรทัดไปนะคะ ลากกลับไปข้างหลังแล้วไปข้างหน้าเหมือนตัวรอเรือเอาละค่ะคราวนี้เราไปดูวิธีอ่านแล้วก็วิธีเขียน สระโอกันเลยค่ะไปเลย
ฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมสระโอ โค มาจาก คอควาย ประสม สระโอ อ่านว่า คอ โอ โค โซ มาจาก ซอโซ่ ประสม สระโอ อ่านว่า ซอ โอ โซ โต มาจาก ตอเต่า ประสม สระโอ อ่านว่า ตอ โอ โต ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำที่ประสมสระโอ โจ โข โย โส โห โมโห
จบไปแล้วค่ะกับวิชาภาษาไทยในส่วนของสระโอวันนี้เป็นยังไงคะสระโอง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะไม่ยากเลยถ้าเกิดเราเขียนสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายเป็นแล้วสระโอก็ง่ายมากๆเลยโอเคค่ะเด็กๆอย่าลืมทบทวนสระเยอะๆนะคะจะทำให้เราอ่านหนังสือได้เร็วขึ้นและอ่านหนังสือได้เก่งขึ้นสำหรับวันนี้คุณครูฟ้ากับดอกไม้ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนี้ไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ